ในนามประธานคณะทำงานโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างศักยภาพบุคลากรและพัฒนาบุคลากรสถาบันทำงานเป็นทีม และการบริการด้วยหัวใจ
ก็ถือว่าเป็นยังเป็นโชคดีของผม แล้วผมก็พยายามดำเนินการก็ยังมาได้เรื่อยๆทำเนี่ยน่าจะมีความหลากหลาย แต่อย่างหนึ่งที่สังเกตได้คือดูแล้วเราไม่น่าเครียด เราน่าจะดูผ่อนคลาย แล้วก็น่าจะสนุกสนาน แต่ความผ่อนคลายและสนุกสนานเนี่ยผมก็ ได้ได้ฟังจากที่ท่านรองผู้จัดการด้านบริการสรุปเนี่ยก็จริงๆแล้วก็เป็นสาระนะครับองค์กรนี้อย่างที่เรียนนะเรื่องโครงสร้างเรื่องอาคารเรื่องสถานที่ไม่สำคัญ สำคัญคือพวกท่านทุกคนเป็นสิ่งนั้น รวมถึง สร้างความบริการด้วยหัวใจ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนแล้วผมขอเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ
ไม่ได้แข่งกันนะคะ แต่เพื่อให้เรารู้จักกัน
ทีม team building ครับ
ก็เลยผมเป็นคนที่เงินซื้อไม่ได้นะฮะถ้าไม่มากพอก็จะมีเซ็นทรัลโรบินสัน บี ทู เอส ออฟฟิศเมทไทยวัสดุ พาวเวอร์บายเดียวทำให้เป้าหมายสำเร็จได้ไหมฮะ ไม่ได้แน่นอน โอเค แต่มีการสเต็กสเต็ก
ก็กินกับ
ประมาณนี้คือออกมาออกมา
ในวงการบันเทิงให้คุณ
คุยหรือเต้น หาไม่หรอก ที่อยู่ในตัว ได้พูดกับมือคู่ ทีมงานครับแจก
ไหน
มีอรรถรส
ใจ
ระวังเป็นไป
ไปแรกใจก็ไม่ยากนะ
แต่ challenge ตรงที่ว่ารอบนี้พูดชื่อสัตว์เป็นภาษาอังกฤษ
ยังไง
น่าจะเก่งอยู่แล้วหนึ่งห้าข้อนะครับ คนเมื่อกี้เป็นคนที่ไหน
บรรยากาศบรรยากาศ
ที่เราคอยช่วยเหลือกัน มันถึงเวลาแล้ว ที่เราต้องแยกกลุ่มกัน เป็นได้แฟนหน้าตาเหมือนวิทยากร
ใช้ Chat จี พี ที นะฮะ
แชท จี พี ที จี พี ที
ฮะกลุ่มแรกเหรอฮะอ่าบวกคะแนนให้กลุ่มสาม
เราครับได้เรียนรู้ในเรื่องของความสามัคคีครับแล้วก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นครับ
เหลือหายไปหมอน ร่ำรวยเพราะว่าเมื่อก่อนบ้านเราจน
พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วแต่ เฮ้ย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 อ่า เอามือออก เอามือออก หนึ่งมือล่างมือออก เอามือออก หนึ่งมือล่าง เหมือนเราออกกำลังกายแอโรบิกหน้าห้างโอเคนะ หนึ่งคน หมดรอบซ้อมครับซ้อมซ้อม ยิงต่อ เออยิงยังไงเออ เออ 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 ค่อยๆเออเฮ้ยชอบ เริ่มได้ เปลี่ยนคนด้วยเปลี่ยนคนด้วย
ท่านสมาชิกที่เหลือก็คือคนคอยส่งสัญญาณมือที่เราตกลงกันไว้จะทำยังไงมาหาคนแรกของทีมเพื่อให้หยิบลูกบอลซ้อมซ้อมซ้อมอ่า
อ่า พร้อมแล้วแล้วครับตอนนี้โอ้โหกลุ่มห้าด้วยความรวดเร็วของเขาทำให้เขาสามารถหยิบลูกบอลได้ขอให้ผมหยุดพูดใช่ไหมครับครับขอบคุณครับ
ไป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  เอาลงเพลงนะลงเพลง
เป็นจริงนะมีแฟนนะแบบ อ่า ผมบอกเลยรอบนี้น่าสนผมบอกเลยเซอร์ไพรส์แบบ แฮตทริก อะไรครับเนี่ย
เราไม่ได้มองแค่กลุ่มเดียวอย่างเดียวนะคะ
เราแอบมองเพื่อนด้วย
เราแอบมองค่ะ
ดีนะไม่เชื่อกลุ่มนั้น ที่อื่นเขาที่ลูกค้าได้เลยนะ วันนี้เครดิตท่านสามารถแอบ เดี๋ยวรบกวนสองทีมหลังนี้นะฮะ ก็คือดูแผนหัว ตำแหน่งของเขาคือ สามบอล
เออระบบทางเดินอาหารของเราไม่
ให้สวยงาม
sterile ไม่ เกมไปหาน้ำแข็งมา
ไปคุยกันเองฮะการซื้อเท่าไหร่มีแบงก์กาโมอยู่นะฮะคือใส่ชเวฟอย่างเดียวจบนะฮะกลุ่มนี้นะฮะ ไม่ต้องใส่
อันนี้แหละสงครามส่งส่งแล้ว
ถ้าแอปเปิลทั้งหมดไป
โอ้โห เอาคืนมาด้วยนะ เออ ถูกใจ
ครับผม
เออมีไฟว่ะ เป็นเป็นผมผมก็กลัวนะ หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้วหมด
ทีนี้เหลือกี่คนเหลือกี่คนทีนี้เหลือกี่คนนะเหลือคนเหลือหนึ่งคนอ่า
ลูกค้าชิมครบแล้วนั่งลง
อันนี้ชิมครบแล้ว หนึ่งร้อยเชิญบนเวทีครับเดี๋ยวให้เลือกครับ
เอาละครับตอนนี้ลูกค้าหนึ่งท่านมานั่งรอแล้ว โอเค เลือกหนึ่งล้านครับไป
อยากได้เครื่องดื่มที่ทำให้รู้สึกมีพลังเนาะแล้วก็มีเงื่อนไขบอกว่าห้ามใส่น้ำผึ้งนะ
แล้วแบบสดชื่น
อ่า
ค่ะแต่ว่าแบบแบบดูแลสุขภาพด้วยก็แต่ชอบกินแบบหวานๆเปรี้ยวๆแต่ไม่อยากให้กินแล้วอ้วน
อ๋อครับ อ่า
กินแล้วก็ต้องแบบหลับสบาย
กอดเธอไว้ อย่าให้ร้าวร้อน ทุกทุกการกระทำจดจำไว้ ยังยืนแสนนาน ฉันชอบกว่าใคร ชอบกับใครก็ใครแต่ฉัน คนเดียว โอเค
ส่งตรงจากโฮมบอร์ดค่ะ
ลำดับที่สามครับเบอร์สาม
นี่
น่าสงสารน้องมากนะครับตอนนี้
ไม่นะคะปกติปกติน้องว่ายน้ำอยู่แล้วค่ะ หนูหนูระวังนางเงือกพี่ลูก
ระวังเหยียบเงือกพี่นะลูกนะ
สวยมาก
กรรมการดูทันไหมครับกรรมการดูทันเลยใช่ไหมครับ
เวทีเลยนะคะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะจ๊ะ
สิบเอ็ดถึงยี่สิบเชิญด้านข้างเวทีครับผม
ใครรู้ตัว สิบเอ็ดถึงยี่สิบเชิญค่ะ เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย อ่า เดี๋ยวขออีกเบอร์ทำงานแป๊บ ถ่ายเสร็จหรือยังจ๊ะ เอลนะเอลนะ
ระวังนะครับคุณเป็นโรคหัวใจนะครับระวังนะครับ
เอ๊ะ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  อ้าว คนที่ไม่ค่อยลงทุนนะคะอันนี้เหมือนผ้าปู เฮ้ยเอ๊ะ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 เออ
เออให้มันได้อย่างนั้น อันนี้ก็ตัวตึงนะครับตัวตึง
สามสิบเอ็ดไม่อยู่นะ สามสิบสองอยู่ไหมคะสามสิบสองเออเออ เอาเอวหน่อยเอวเออ
ระวังเวทีเขาด้วยครับระวังเวทีครับโอ้ โชโช ไม่มีใครแผ่วเลยนะเออเออเออ อ่า เรียบร้อยครับ
มาจาก <laughs> ตึกทับทิมหนึ่งค่ะ
ขอเสียงทับทิมหนึ่ง
ชื่อน้องยูค่ะ อยู่ตึกเพชรสามค่ะ
ชื่อนางสาวสุพิดานันตานะคะ ชื่อเล่นชื่อลูกแพรค่ะ มาจากมุกดาสองค่ะ
ชื่อเล่นพอสนะครับ เป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผน
ยช ยินดีต้อนรับ ขอบคุณครับเชิญเลยครับผม
ร้อย บี ที ยู นะคะ
อันดับที่หนึ่งนะครับ
คืนน่ะดูดูดูอยู่ได้ทั้งคืน
อ๋ออยู่ได้ทั้งคืนเลยเย็น
ได้แล้วนะ
ลงทุนไปสามพันได้พัดลมตัวสามห้า
เขาเรียกว่าทวงทุกรุ่นนะคะทุกรุ่นเลยพิธีกร
มันจะพอหน้าผมไหมเนี่ย
โอ้โหภูมิใจกิจด้านอำนวยการนะคะ
อยู่ตึกอะไรคะ
ตึกอำนวยการจ้าชั้นสองมาพบกับน้องได้แต่กินข้าวบนบกนะคะไม่กินในน้ำ
จริงเหรอ
ใช่น้องกินข้าวบนบก
ใส่อยู่นะเขา
เท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน แต่มันก็คงก็สุขใจ ให้เพียงฉันไหม ฉันไม่เป็นอะไร โทรไปไปก็เห็น ว่ารักเป็นไป
จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย คือสุดท้ายของชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไร ฉันรักเธอ
ราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์นะ หมดยังหมดแล้วนะ
กล่าวปิดงาน
กล่าวปิดราตรีสวัสดิ์กลับไปนอนพักผ่อนเยอะๆโอเค พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
สุดท้ายนะครับขอทุกท่านที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ตรงนี้นะครับมาถ่ายรูปหมู่ด้วยกันนะครับ
สายเอวสายเอว มา สุดท้าย กำแบกำแบ
ช่วยกันคิดนิดนึง อ่าเกิด
ประกาศหมายเลข
อ่า คิมสองนาทีสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวหาตัวแทนกลุ่มด้วยนะครับ สุดท้ายครับผม นี่ถ้าทำจริงงบบานปลายใช่ไหม งบบานปลายนะฮะ
ทุกคนแล้วก็แต่งกายเรียบร้อยสวยงาม อันนี้เป็นเรื่อง
อ่า
basic ที่เรามีค่ะอาจารย์
อันนี้คือ basic
basic มาก
มีสี
ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ไม่ได้กินอะไร ยังไม่ได้กินอะไรเลยเอารีบรีบรีบไปตรงลงทะเบียนมาลงทะเบียนมานะ ป้าแม่เดี๋ยวไปลงทะเบียนก่อนนะ จ้า ลุกไหวไหมเนี่ย ไปไหวนะ
อาจจะต้องเข้าประเมินอาการวัดความดันชั่งน้ำหนักนะคะ
สองนะครับ basic ของเรานะครับของงานซ่อมบำรุงก็คืออาอาจจะมีการการแต่งกายที่เป็นตามสไตล์ของแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะครับ
เราจะต้องทำสัญญาณโค้ดก่อนนะคะ เราจะต้องติ้งติ้งติ้ง แบบแบบแบบ ถอยเพื่อจะให้รู้ว่าช่างกำลังเดินไป
ท่านนะคะ เราให้กลับมาดูกติกาอีกรอบก็ได้อ่าดีไหมคะ
โอเค
ตอนนี้กลุ่มเจ็ดกับกลุ่มแปดนะคะ ผู้รับสารเข้าใจ
ใช่ แปดซ้อมแล้วนะกลุ่มแปดซ้อมแล้วนะ
ท่านสามารถนำเก้าอี้ขยับเข้าหากันได้ หรือ
โดยรอบการแข่งจริงคือว่าเราจะจุดไฟที่
แต่ว่าตอนนี้พี่วาวกลุ่มห้า
เนี่ยในบัญญัติการเฮ่เนี่ย และทีมที่ เรียบ บวย ก็เลยเอาบวยมาให้เอาปรบมือ
ดังนั้นใครที่ไม่กล้าจริงๆ ก็จะรุ่นที่หนึ่ง
โรงพยาบาลอื่นเนี่ยเขาก็ประสบพบเจอปัญหาแบบนี้มานานแล้ว นะ อันนี้ก็ผมก็ทราบอยู่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณ ที่มีอาจารย์ผู้ตอนน่าจะตอนนี้อาจารย์นพผมก็ดูตัวเลขเนี่ยจริงก็ถามว่าสูงไหมก็ เราก็ทราบว่าเออก็พยายามบริหารจัดการให้ดีที่สุดอย่างแรกเนี่ยผมจะเอาเรื่องนี้จ้างบริษัทหรือเป็นพนักงานกระทรวงอะไรต่างๆที่ไม่ใช่อยู่ใน หรือถ้าใครอยู่นานพอในช่วงนั้นมีช่วงหนึ่งใช้ชื่อว่าสถาบันยาเสพติดพันยา
ประมวลทั้งหมดแล้วพี่จะคืนข้อมูลให้กับพวกคุณในบางส่วนที่คืนได้สำหรับพวกเราที่จะที่จะรับทราบข้อมูลในต่อไปแล้วเกิดวันนี้กลายเป็นข้อพันธสัญญาผูกมัดไปเลยพอกลับไปเสร็จ
ขยับพี่ๆที่อยู่ที่อยู่ตึกอื่นๆที่มีจำนวนมากอะค่ะก็จะกระจายเพื่อที่จะเอาน้องใหม่เติมเข้าไปนะ
ครั้งสี่เรื่อง สี่เรื่องต่อเดือนก็คือ ร้อยหกสิบ บาท นะไม่ไม่ได้ดูจำนวนชั่วโมงแล้วดูเป็นเรื่อง